นั้นอะไปแช่กันอยู่ตรงนั้นให้ผ่านไวๆ ยิ่งมีลมบนมาช่วยเอาเฮ้ยยังไงก็ผ่าน มันต้องขยัน ก็ตั้งนั่งคุยแล้วก็ปิดวาจายาวไปแล้วมีคนไปเฝ้า ต้องเอาไปจอดให้กันอะนะจอดแต่อย่างน้อยเราเจ้าของบ้านอะพวก อ่า คนอื่นมาเห็นไฟเขียวๆเขาก็กระโดดไปทักทายอย่างน้อยๆพี่ๆเพื่อนๆทักทายกันชื่อกัน แล้วก็ถอยออกมาอีกกลุ่มนั้น สมมติว่าเมืองนอกกับประเทศไทยมันคนละเวลาใช่ไหมล่ะ ประเทศไทยก็มาช่วงหัวค่ำ ใช่ไหมบีบี้ที่บีบี้เก็บชั่วโมงอะเนาะตอนนั้นอะเนาะ ใช่ไหมน้องน้องใหม่เนาะ เล่าแล้วก็ไปหลังบ้านกอดค่ะ <laughs> โอเค เออแม่ไป แม่ก็น่าจะไปแล้วแหละ แม่จดหนูหรือยัง <laughs> จำไม่ได้ละเดี๋ยวให้รายชื่อ อ่าอ่าไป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 ละ ไปละ วันนี้ไปละ เออไปละไปละ เดี๋ยวก็ถ้าถ้าถ้ากระโดดมาเข้าอีกอะประมาณนั้นอะ ไปละเดี๋ยวก็วนไปอีก รอบดึกๆอะแม่มีเวลาเพราะมันเป็นข้ามอีกวันหนึ่งไง ถ้าแม่ลงอะแม่แว้นก็อีกวันหนึ่งก็ไปไปอีกอะเข้าอีกอะประมาณนั้นอะ โอเค นั่นมันสบายใจกว่า ไม่ต้องไปกังวลว่า เออ ใครจะมาดูคลิปเรา ถึงเราไม่มากันหน้าบ้านเราไปหลังบ้านกัน แค่นั้น สามสิบสามล้านดวงตาสิบเก้าล้าน love love ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวจะลงแล้วเด้อทุกท่านทุกคนอีกยี่สิบนาที เอาน้องเมฆมา น้องเมฆสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก เป็นยังไงงานเลิกแล้วเหรอทำงานไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยก็พักเนอะแม่ไม่ได้เก็บชั่วโมงเด้อ โอ้ยน้องสาวเลยก็ขึ้นนะนะ สาวน้องสาวเลยขึ้นบ้านหลังที่สองแล้ว เนาะอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องอะไรกันหรอกมัวแต่ทะเลาะเบาะแว้งมัน มันไม่ดี อยู่ด้วยกันเรารู้รักสามัคคีกันอยู่ด้วยกันก็รักกัน จริงใจกัน อย่าอิจฉาตาร้อนถ้ามีความตรงไหนมีความอิจฉาตาร้อนนะเออนั่นแหละมันใช่เลย ก็เหมือนกับมีผลประโยชน์ที่จริงกับผลประโยชน์มันอยู่บนไอ้กลุ่มกลุ่มบ้านแดงเนี่ยมันอยู่ข้างบนนู่น เพียงแต่เราจับมือกันแค่นั้นแหละ อย่าไปสเปะสปะ มิตรภาพที่ดีต้องไหลหากัน ประมาณนี้เอ้า อีกแล้วเหรอ แม่พวงเอาอีกแล้วแม่พวงก็ทำทะลึ่งตึงตังอีกละ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเด้อ มันเลยไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ย เอาบ้านหลังนี้เอามันเย็นแล้วเนาะ อ่ะพบค่ำละโอเค ลืมฮะ อะไรนะ <laughs> อ๋อแอดลึกลับ น้องเมฆไม่ต้องอยู่นานเด้อลูกๆเอ้ย แป๊บๆก็ไปเด้อเดี๋ยวแม่ก็จะลงละวันนี้ขึ้นไม่ยาววันนี้ขึ้นไม่ยาว คือจะหาเวลาไปหาพี่ๆเพื่อนๆเนาะ เราไปอยู่หลังบ้านกันนะทุกท่านทุกคน มันเออเที่ยวทุกที่เหมือนกันถ้าไปไลฟ์สดอ่ะเขาก็ไปไลฟ์สดจบ มันอยู่ที่เรามีน้องมดน้องแมงและหลังบ้านมากกว่า มากกว่า แต่แม่ติดเมื่อกี้น้องมนตรีมาก็แม่ก็ยังไม่ได้กลับ หรือว่ากลับแล้วไม่รู้ก่อนจะอาบน้ำอ่ะนะแต่ถ้ายาวๆแม่จะคว่ำไว้คงไม่ดูดเหมือนกันคว่ำไว้หมดเลยนะของพี่สุกายไปแล้วถ้าจดนะเต็มสองหน้ากระดาษนะทับวันที่ด้วย ถ้างั้นนะมันไม่รู้อ่ะเราไปไหนบ้างมันเบลอไปหมดอ่ะนะ <laughs> น้องลิงได้ละได้มงกุฎที่หนึ่งอีกแล้วลูกขอบคุณขอบคุณ นี่แหละต้องต้องมีบ้านอย่างเงี้ย รอลุ้นรอลุ้นอ่ะวันนี้ไม่นิ่งนะถ้าเขาชอบอะเขามานะเวลาเขามาเขามาตุ้ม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 อ่ะนะแปลกเหมือนกันนะเวลาเราพูดอ่าพูดที่ว่ามันมีสาระเขาก็มาฟังแบบบางทีก็สัพเพเทระมั่งอะไรมั่งเขาก็เหมือนพี่จงอ่ะวันนั้นพี่จงอ่ะสี่หมื่นเลยอ่ะช่องวันนั้นอ่ะสี่หมื่นถ้าขึ้นไม่นานอ่ะนะน้องลิงไม่เกินสองเดือนปั้งเลยเดือนกว่าๆนะถ้ามาแบบพี่จงอ่ะนะพอดีพี่จงเขาเขามีเปิดสร้างรายได้แล้วไงเราขึ้นเราทดลองกันเราลองผิดลองถูกแหละพวกแม่นะเหมือนกับหนูทดลองยาเนี่ยแล้วก็เอาไปถ่ายทอดให้น้องๆลูกๆหลานรุ่นหลังลองทดลองกันเพิ่งทดลองมาประมาณเดือนมั้งเดือนเดือนกว่าๆนี่แหละเริ่มเริ่มแม่กับพี่จงก่อนแม่กับพี่จงเริ่มก่อนของพี่จงอ่ะเออของพี่จงอ่ะขึ้นวันนั้นอ่ะก็เลยดึกมาลงไลฟ์มาคุยกันอ่ะดีใจกันไงอันนี้นี่แม่พวกแม่ก็ขึ้นขึ้นแล้วก็เออปรับเปลี่ยนภาพปรับเปลี่ยนภาพไม่ดึงมากบางครั้งมันอย่างวันเนี้ยไม่โอเคเขาเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบมันก็อยู่อีกอีกขั้นตอนหนึ่งนะอีกอีกหมวดหมู่หนึ่งไงนะประมาณนั้น